ความคิดถึง ความห่วงหาอาทร ความไม่เข้าใจ มันกำลังเดินเข้ามาใกล้ ในขณะที่เรายังต้องดำเนินชีวิตต่อไป สวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ หลังจากที่พ่อจากไป แม่น้องมะนาวก็เอาข้าวเหลือนะคะ ออกมาจากตู้เย็นที่แช่ไว้ เอามาให้ไก่อยู่นานะคะ ก็เหลียวไปเห็นบรรยากาศเก่าๆ นะคะ ที่พ่อเคยอยู่ เคยสร้างทุกอย่างไว้นะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ ที่เสียงอาจจะพากย์ออกไป มันแบบตะกุกตะกักเนาะนะคะ นี่ก็เป็นเถียงนาที่พ่อใหญ่เคยนอนนะคะ เคยนอนอยู่นี่นะคะ แม่น้องมะนาวก็สิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ว่าพ่อใหญ่เคยมานอนอยู่นี่ แต่ว่าน้องเอาฟางมาให้ควายนะคะ ก็เลยเอาฟางมาไว้นะคะ เหลียวเบิ่งบรรยากาศ มันก็จะเป็นลักษณะ มันเงียบเนาะ มันเงียบ มันเห็นแต่ภาพบรรยากาศเก่าๆ นะคะ ก็สิมีคอกงัวคอกควายนะคะ ก็คิดฮอดเพิ่นหลายนะคะพี่น้องนะคะ ก็นี่นะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็ถ่ายคลิปไว้โดนแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตก็ออกมาเผยแผ่นะคะ มาสับหน่อไม้นะคะ สับหน่อไม้ไปแกงนะคะ ก็เป็นหน่อไม้อยู่ใกล้ๆ เถียงนานะคะพี่น้อง ก็เป็นหน่อไม้ที่พ่อใหญ่เคยสับไปให้ลูกแกงดุๆ นะคะพี่น้องนะคะ เหลียวเบิ่งบรรยากาศในสวนมันนะคะพี่น้อง ที่พ่อใหญ่เคยเฮ็ด เคยสร้างมานำกันนะคะ ก็คิดฮอดเพิ่นหลายหลายนะคะ จักสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ เวลาก็ผ่านไป 2 อาทิตย์กว่าๆ ก็สิเป็นครึ่งเดือนแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่แม่น้องมะนาวเคยถ่ายให้เบิ่งตอนมาหว่านข้าวกับพ่อใหญ่นะคะ พ่อใหญ่เสื้อสีฟ้าๆ เนาะนะคะ มาหว่านข้าวช่วงนั้นน้องมะนาวก็บ่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เป็นมื้อที่ตรงกับวันหยุดนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะ ก็มาหว่านข้าวกับพ่อใหญ่นะคะ เห็นบ่ เห็นบรรยากาศ แม่น้องมะนาวเห็นบรรยากาศ เห็นบ่ แม่น้องมะนาวได้มีโอกาสได้ถ่ายรูป
ผักเฮ้ย ผักเฮ้ย
คิดฮอดสภาพตอนนั้น คิดว่านกอีหยังน้อ มาบินว่อน วนไปวนมา ช่วงที่เฮากำลังหว่านข้าวนะคะ ใจจริงมาฮอดมื้อนี้มาเบิ่งภาพย้อนหลังก็ยังคิดว่ามัจจุราชกำลังสิมาพรากคนที่เฮาฮักไป เฮาบ่มีโอกาสได้ฮู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างเร็วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่แม่น้องมะนาวถ่ายนะคะ ช่วงมาหว่านข้าวนะคะ น้องมะนาวก็มานำ นี่พ่อใหญ่นะคะ ใส่เสื้อสีฟ้าเนาะนะคะ แม่น้องมะนาวว่าจำได้ว่าเฮาหัวแต่หว่านข้าวนะคะ หว่านข้าวแล้วก็กินข้าวเที่ยงนะคะ กินข้าวเที่ยงอยู่ใกล้กกบักกอก แต่นี่มาฮอดโรงบาล นอนโรงบาลได้ 4 มื้อ พ่อใหญ่ก็จากเฮาไปนะคะ จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ยนะคะ ก็ได้แต่นำเพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะคะ ขอบคุณเพื่อนบ้านนะคะ ที่มาซอยนะคะ ซอยงานเฮ็ดบุญงานศพของพ่อใหญ่นะคะ จนเสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ แม่น้องมะนาวก็หัวแต่มีโอกาสได้เอาคลิป เอาภาพถ่ายมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ก็ขออนุญาตแพลตฟอร์มนำเด้อค่ะเด้อนะคะ อาจจะเป็นภาพที่เป็นงานเศร้าโศกนะคะ แต่ก็อยากบันทึกไว้เป็นสตอรี่ บันทึกไว้เป็นความทรงจำดีๆ นะคะ ที่ได้มีโอกาสถ่ายเก็บไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่งต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นรูปนะคะ ย่าทวดนะคะ เป็นแม่ของเพิ่น แม่เพิ่นอายุยาวๆ นะคะ ลูกก็ไปก่อนแล้วนะคะ นะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ห้ามบ่ได้นะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็ขอโทษขออภัยหลายๆ สำหรับพี่น้องคนใดที่บอกกล่าวไปบ่ฮอดนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่เร็วแฮงนะคะ พาพ่อใหญ่ไปโรงบาล 3 คืน 4 คืน หมอบอกว่าพ่อใหญ่เป็นโรคตับวาย แม่น้องมะนาวก็ได้แต่ทำใจว่า ฮู้อยู่เป็นโรคที่ร้ายแรงนะคะ ก็อยากให้รักษาไปตามสเต็ป แต่ว่าพอคุณหมอรักษาไป การตอบสนองของร่างกายพ่อใหญ่บ่ดีขึ้น ค่าออกซิเจนก็ต่ำ ความดันก็ต่ำ ทุกอย่างมันมีแต่ทางตัน คุณหมอบอกว่าได้แต่ให้ญาติทำใจ แม่น้องมะนาวก็ทำใจยากหลายนะคะ ก็เข้าใจอยู่ว่าทุกคนต้องมีทางไป ทางแบบนี้หม่องเดียวกันทุกคนนะคะ แต่มื้อนี้นะคะ มันเร็วแฮงนะคะ ก็นะคะ ก็ได้โอกาสมาส่งพ่อใหญ่ครั้งสุดท้ายนะคะ ลูกก็พยายามเฮ็ดดีที่สุดหยังนะคะ ขอให้พ่อใหญ่ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปสู่ สวรรค์ชั้นฟ้านะคะ คันมีโอกาสก็ขอให้เกิดมาเป็นลูกพ่อใหญ่อีกนะคะ แม่น้องมะนาวก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะคะ ไทบ้านเฮา บ้านใกล้เรือนเคียง หรือว่าญาติๆ อาจสิบ่ฮู้จักแหน่นะคะ ก็ขอบพระคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามาซอยงานนะคะ มาส่งสการพ่อใหญ่นะคะ ขอบคุณหลายๆ แม่น้องมะนาวก็บ่ฮู้จักสิเฮ็ด สิบอกกล่าวว่าจั่งใดนะคะ ได้แต่กล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณอย่างหลาย ขอบพระคุณหลายๆ นะคะ ก็เป็นมื้อที่มาส่งพ่อใหญ่วันสุดท้ายนะคะ พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดนะคะ คนเฮาเกิดมาแล้วก็ต้องจากกันทุกคน แล้วแต่เฮาสิไปก่อนไปช้าส่ำนั้นนะคะ แต่ว่าพอเกิดขึ้นมาแล้วเฮาก็ต้องรับให้ได้นะคะ ทุกคนก็พยายามรักษาตัวเองให้ดีนะคะ เฮาจะได้บ่ต้องจากกันเร็วนะคะ ฮู้อยู่ว่าทุกคนจะต้องไปในทางเดียวกันเบิด แต่มื้อนี้แม่น้องมะนาวก็ยังทำใจยาก ยังคิดเสมอว่าพ่อใหญ่ไปไส ยังถามตอบเจ้าของว่าพ่อใหญ่ไปไส อ๋อ พ่อใหญ่บ่ได้อยู่กับเฮาแล้ว ไปถอนมัน เอ้า คือบ่เห็นพ่อใหญ่ อ๋อ พ่อใหญ่บ่ได้อยู่กับเฮาแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ถามแล้วก็ตอบเจ้าของวนไปวนมานะคะ แต่พยายามสิสู้ต่อไปนะคะ ก็บ่อยากให้พ่อกังวลนะคะ บ่ต้องกังวล ลูกหลานใหญ่เบิดซุผู้ซุคนแล้วนะคะ บ่ต้องกังวล บ่ต้องห่วงอิหยังทั้งสิ้นนะคะ ขอให้พ่อไปสู่สุคตินะคะ บ่ต้องกังวลอิหยังทั้งสิ้น แม่ลูกเต้าก็สิซอยกันเบิ่งนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่มาส่งพ่อใหญ่ค่ะ เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เป็นบรรยากาศที่โดนแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ผ่านมาสิเกือบครึ่งเดือนแล้วนะคะ หัวแต่มีเวลาได้เอามาลงนะคะ ก็อยากมาขอบคุณนะคะ เพราะว่าช่วงแรกเฮ็ดใจบ่ได้เลยนะคะพี่น้องนะคะ ก็มาฮอดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง พอส่งสการพ่อใหญ่เรียบร้อยแล้วก็มาทำบุญตักบาตรให้เพิ่นนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ นะคะ ก็พ่อใหญ่ก็ได้จากเฮาไปประมาณครึ่งเดือนนะคะ มื้อนี้ก็ได้มีเวลานะคะ เอาคลิปมาลงนะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้ในความทรงจำ จั่งใดก็ขออนุญาตแพลตฟอร์ม บ่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊กนะคะ ก็ขออนุญาตเอาลงนะคะ เป็นความทรงจำที่ดี เก็บไว้ให้ลูกหลานได้เบิ่งต่อๆ ไปนะคะพี่น้องนะคะ คิดฮอดเพิ่นหลายหลายนะคะพี่น้อง พ่อใหญ่เป็นคนที่สุขภาพดีมาตลอดนะคะพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปนำกันไปตลอดนะคะ มื้อหนึ่งนะคะ พ่อใหญ่มีไข้นะคะ มีไข้ป่วย ป่วยแม่น้องมะนาวนี่ล่ะค่ะ พาไปโรงบาลนะคะ มื้อนั้นจำได้ว่าเป็นวันจันทร์นะคะ พาไปโรงบาลนะคะ ลาวก็ป่วย พอไปตรวจนะคะ หมอก็บอกว่าลาวเป็นตับวายนะคะ ตับวาย แล้วก็ค่าออกซิเจนลาวก็ค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ แล้วก็มีไข้สูงนะคะ ก็คุณหมอก็ให้งดอาหารนะคะ เพื่อสิไปเฮ็ด TC สแกน ก็คือสแกนคอมพิวเตอร์นะคะ ก็สิมีคล้ายๆ ว่าสิพ้อเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเข้ามานำนะคะ ก็ทำใจยากนะคะ แต่ว่าก็บ่คิดว่าพ่อใหญ่สิไปเร็วนะคะ คุณหมอก็ทำการรักษานะคะ ก่อนที่เราสิไปรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว เราก็สิไปรักษาตับวายให้มันดีก่อนนะคะ เข้าโรงบาลได้ 2 มื้อ พ่อใหญ่เป็นซื่นดีตลอดนะคะพี่น้อง บ่ได้เป็นหยัง พอคืนที่ 3 พ่อใหญ่ค่าออกซิเจนต่ำ ความดันต่ำนะคะ คุณหมอใส่ยา ฉีดยา เจาะเลือดก็บ่ดีนะคะ การตอบสนองของร่างกายของพ่อใหญ่บ่ดีขึ้นเลยนะคะพี่น้อง พอพ่อใหญ่นอนโรงบาลได้คืนสามนะคะ คุณหมอก็เอิ้นญาติเข้าไปบอกว่าพ่อใหญ่นี่ ตับแกบ่มีแล้วนะคะ ตับแกวาย หรือว่าตับพังนั่นเองนะคะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวก็ไห้นะคะ ว่าซั่นนะคะ บ่อยากให้พ่อใหญ่จากไปนะคะ จักสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ ก็ได้แต่ทำใจนะคะ ก็รักษานะคะ พอฮอดมื้อที่สี่นะคะ ลาวก็จากไปนะคะ นอนโรงบาลได้ 4 คืนนะคะ พอเช้าขึ้นมานะคะ ประมาณเที่ยงนะคะ ลาวก็เบิด ชีพจรลาวเบิดนะคะพี่น้องนะคะ ลาวบ่ทันได้ฮู้เลยว่าลาวเป็นหนักขนาดนี้นะคะ นอนโรงบาล 2 คืนแรกนะคะ ยังไล่ให้ยายนะคะ ยายก็คือเมียเพิ่นเนาะ บอกว่าบ่เป็นหยังหลายดอก บอกเว้ากับยายนะคะว่า เฮาบ่ได้เป็นหยังหลาย คือจั่งให้มานอนห้อง ICU เพิ่นว่านะคะ พ่อใหญ่ก็บ่ทันได้ฮู้ตัวว่าลาวมีโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเข้ามานำนะคะ แต่ฮู้เจ้าของอยู่ว่าเป็นโรคตับวายนะคะ ก็ยังซื่นอยู่นะคะ 2 คืนแรกนะคะ นอนโรงบาลนะคะ พอคืนสามคืนสี่ลาวก็บ่ฮู้ตัวแล้วนะคะ ค่าออกซิเจน คุณหมอก็ทำการ ใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ ยัดไปทางปากนะคะ ให้ไปถึงปอดนะคะ แต่ว่าการตอบสนองทุกอย่างบ่ดีขึ้นเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่บ่เคยเฮ็ดหยังนะคะ พ่อใหญ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปนำลูกนำเต้านะคะ แม่น้องมะนาวก็ยังทำใจบ่ได้ แต่ว่าก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ จากมื้อนั้นนะคะ ก็มาฮอด 2 อาทิตย์กว่าๆ แล้ว สิครึ่งเดือนนะคะ หัวแต่มีเวลาเอาคลิปลงนะคะ อยากเก็บมาเป็นสตอรี่นะคะ พ่อใหญ่เป็นคนเก่งนะคะ พ่อใหญ่เป็นคนขยัน พ่อใหญ่เป็นคนมีความสามารถนะคะ เป็นช่างเฮือนช่างไม้นะคะ เฮ็ดเฮือน เฮือนหลังนี้นะคะ เฮือนแม่น้องมะนาว พ่อใหญ่ก็เป็นผู้เฮ็ดนะคะ เป็นวงกบ ประตูหน้าต่าง ลาวก็เฮ็ดเป็นทุกอย่างนะคะ ลาวเก่งแฮงนะคะ บ่ว่าแต่ประตูมันเบียดกันนะคะ ลาวก็สามารถซ่อมนะคะ ลาวเป็นคนช่างบ้านช่างไม้ เป็นคนเฮ็ดงาม เฮ็ดประณีตนะคะพี่น้อง เป็นคนละเอียดนะคะ แต่ด้วยความที่ลาวโรคบังคับนะคะพี่น้อง ให้ใช้คำว่าโรคบังคับว่าซั่นเถาะนะคะ หรือว่าบุญลาวมีส่ำนี้นะคะ ลาวจากไปโดยบ่เฮ็ดให้ลูกหลานลำบาก บ่ต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอิหยังจักอย่างเลยนะคะ ตอนแรกคุณหมอบอกว่าทำใจนะคะ คืนสี่สิให้พ่อใหญ่มาเบิดอยู่บ้าน บ่ยอมเบิดนะคะ เบิดอยู่โรงบาล ให้คุณหมออาบน้ำอาบหยังให้ ใส่เสื้อผ้า แล้วก็เฮ็ดเอกสาร ฉีดยาฉีดหยังให้เรียบร้อย บ่เฮ็ดให้ลูกหลานลำบาก แม้กระทั่งเจ้าของสิ้นลมหายใจสุดท้ายนะคะ เพราะว่าฮู้แล้วว่าคนที่จากไปนะคะ เฮาก็ต้องเดินเรื่อง เฮ็ดเอกสาร เฮ็ดใบรับรอง เพื่อที่จะไปยืนยันอิหยังต่างๆ นะคะ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะคะ ก็ขอบพระคุณ ขอบพระคุณแขกค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง ขอบคุณญาติๆ นะคะ เฮ็ดให้งานศพพ่อใหญ่นะคะ บำเพ็ญกุศลศพพ่อใหญ่ผ่านไปลุล่วงอย่างด้วยดีนะคะ บ่มีหยังขาดตกบกพร่องนะคะ หรือว่าเจ้าภาพเฮ็ดหยังขาดตกบกพร่องกับพี่น้องท่านใดก็ขอโทษขออภัยมานำในขณะที่นี้ด้วยนำเด้อค่ะเด้อนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวก็สิสู้ต่อไปกับนะคะ ก็สิดูแลแม่นะคะ ลูกๆ นะคะ มีพี่น้องก็สิพยายามนะคะ ปรองดองกันนะคะ ดีๆ นะคะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ บางคอมเมนต์แม่น้องมะนาวอาจสิบ่ได้ตอบนะคะ วันนี้ก็สิขอลาไปแล้ว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ